ที่กดโค้ด
189 บาท
โอ้โห
หายไป200
เฮ้ยด้านในมีของงี้ด้วยอ่ะ
ครึ่ง
ใช่ค่ะเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์เลยค่ะตัวนี้เป็นสมุนไพร 100% เลยตัวนี้นะคะ
คืออะไรจะเนี่ย
แล้วก็ เป็นสินค้าโอท็อปของจังหวัดลพบุรีด้วยค่ะ
โอ้โห
โอ้
สครับด้วยกัน
อันนี้ขายไปได้เยอะยังจ๊ะเนี่ย
โอ้หลาย ล้านแล้วค่ะขายมา
ห
เอ
หลายล้าน
ลายล้าน
อ
8 ปีแล้วค่ะ
คือตอนนี้แอดมินกำลังกดกันบึมเลยแอดมินกำลังกดกันบึมเลยพี่เจ้า
โอ้โห แอดมินข้างหลังผมกดกันใหญ่เลยเนี่ยกดกันเองเลยเนี่ยด้านหลังเนี่ยจริง
ใครที่ผิวไหม้คล้ำดำจากแดดตัวนี้สามารถใช้แทนสบู่ได้เลยค่ะ
ฮะใช้อาบน้ำแทนสบู่ได้เหรอ
ใช้แทนสบู่ได้เลยตัวนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะบาดผิวเลยคือต่างจากสครับตามท้องตลาดทั่วไปคือเม็ดสครับละเอียด
อุ้ย
ใช้แทนสบู่สามารถใช้ได้ทุกวันแค่ขัดขัดแล้วล้างออกได้เลย
ไม่ใช่เราต้องดูนั้นก่อน
หุยแล้วกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะเป็นกลิ่น
กลิ่น
ใช่ใช่ใช่
สมุนไพรตัวนี้ไม่มีสารเคมีเลยค่ะเป็นสมุนไพร
หุยกลิ่นหอมมาก
ดู healthy มากเลยครับพี่โจ
โอ้แล้วของทุกคนคงเห็นพี่จ๊ะโออยู่แล้วนี่คือของแท้ในโลกของออนไลน์นะ
ใช่ครับ
นี่เขาปล่อยของออกไปเมื่อกี้เขาบอกปล่อยออกไปเป็นล้านจากปกติ2กระปุก390วันนี้2กระปุกเหลือ 189
89 บาท
โอ้ย
ตกกระปุกละ
50%
มากมาไลฟ์ในช่วงที่มีคูปองพอดีแล้วค่ะคือแบบแอบตกใจอยู่เหมือนกัน
ตกกระปุก 94 บาท
โอ้โห
ขายราคา180แบบนี้มาก่อนขาย 180
ไม่เคยมีราคานี้
300 บาทแล้ว
300 บ้านโอ้โหมาแรงอันนี้มาแรง1กระปุก
นี่เขาไม่เคย
199
ยังไม่ทันพูดสรรพคุณเลย
กดตอนนี้นะ เหลือกระปุกละ94 บาทโอ้โห
นี่ยังไม่เคยลดแบบนี้ที่ไหนมาก่อนเลยนะเฉพาะไลฟ์นี้ไลฟ์เดียวจริง
อยากให้ทุกคนรีบกดลองดูนะคะ ทักผิวเลยลองดูนะคะตัวนี้คือมันใช้ได้ทุกวันจริงๆผิวไหม้คล้ำดำจากแดดนะคะเป็นรอยยุงกัดสิวเสี้ยนหรือแบบ เป็นน้ำเหลืองไม่ดีอย่างเงี้ยใช้ตัวเนี้ย
โอ้
ได้เลย หรือใครที่เป็น
500 บาทแล้
500 บ้าน
ว
โอ้ยโหดมากเลยอ่ะอันนี้แปลว่าทุกคนรู้ ผมเชื่อว่าทุกคนรู้แน่เลยว่าคืออะไร
ของดีของดี
600 บ้าน มาแรงมาก
พี่เจ้าโอ ดันให้มันเป็น1 ล้านได้เลย
ฮะ 700 บ้าน
โอ
เฮ้ย้
ย
ไปแรงมากไปแรงมากแรงมากจริงๆทุกคนมาแรงเลย
นั่งเฉยๆได้เลยนี่ไม่ต้องพูดอะไร
นั่งเฉยๆเลยอันเนี้ยเหมือน
ไม่กลายเป็นนั่งเฉยๆยังไม่ได้พูดขายเลยคือกดกันไป 800แล้วตกใจ
product เขาขายตัวเอง สินค้าเขาดีจริง
800นะ800 บ้าน
โอ้ย
จาก199เหลือ
มาไหม
94ทุกคน
ตอนนี้จะล้านแล้วนะ
สองกระปุกนะสองกระปุกต้องเป็น
ค่ะแล้วได้2กระปุกคือคุ้มมากๆจริงๆค่ะไม่ คือก็ไม่เคยขายเหมือนกันนะราคา180 บาทแบบนี้
ของดีของดีพี่ ของแบบ
โอ้โหสองกระปุก390นะปกติตอนนี้เหลือ2กระปุกนะ189ตกกระปุกละ94 1,000 บ้าน
พันบ้านเลย ใช้เวลาเท่าไหร่โอ้โหใช้เวลา3 นาที
ทุกคน3นาทีกว่าพันบ้านเหลือเวลาอีก1นาที
พันบ้าน
หมดเลยนะคะเนื้อสครับ
20 วินาที
พี่เจ้าไปต่อไหม
มี 1,500
หมด
คะ
มี 1,500
ค่ะ
พี่เจ้าไปต่อไหมคะ
อยากให้ได้ลอง
พี่จะออกไปต่อเลยไหมพี่
พี่เจ้าโอทำให้มัน1 ล้านแรกได้ไหมวันนี้
1 ล้านได้ไหม
ไปต่อ2,000 บ้าน
ขอ 1 ล้าน
1 ล้านได้ไหม
ไหมคะ
ได้ทำได้แน่นอน
โอเคตอนนี้1นาทีนะ1นาทีเหลือ เหลือเท่าไหร่1 นาทีสุดท้าย
ใช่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 
กี่บ้านละ
อ่ารีบกดค่ะ
ฮะ
ต้องถามว่าเขาต่อไหม
1,000 บ้าน
1,200 บ้านแล้ว1,200บ้านแล้ว
1,200 บ้านแล้ว
ไปต่อไหม
พี่เจ้าไปต่อไหมคะถ้าไม่ต่อก็หมดเวลาแล้วเพราะว่า1,000 บ้าน
ไปต่อค่ะ แต่ ค่ะ เอาให้ร้านแตกไปเลยค่ะ
บ้านนะครับ
เอาเหรอ
โอเคครับผมนะฮะ
ไปต่อไหมพี่
โอเค
ไปต่อไหมครับ
ไปต่อที่ 2,000ไหมคะ
ไปต่อไหมพี่เจ้าโอถ้าไปต่อเนี่ยไปต่อได้เลยพี่เจ้าโอตอนนี้รอพี่เจ้าโอ
2,000 ไหม
ได้ค่ะ
อยู่ต่อไหมต่อไหม
ไปต่อได้เลยค่ะ
ไปต่อ
โอเค
เขาบอกอยู่เอาให้ร้านแตกที่เขาเลยเอาให้ร้านแตกที่เขา
มา
ใกล้แล้ว
1,400 พี่เจ้าโอ
ร้านแตกที่เขา
1,400 บาทแล้ว
มา 1,400
กดเลยนะคะไม่เป็น
1,400 โอ้ยแล้วนี่จะร้านที่พี่จะโอแน่เลยเนี่ยมาอย่างเงี้ย
ถูกต้องถูกต้อง
มาตื่นเต้นไปด้วยเลย
ถูกต้องถูกต้อง
ตอนนี้กี่บ้านทุกคน
คนมา ใครที่
1,600 บ้าน อุ้ยมาแรงมากเลยอันเนี้ย
อันนี้ดีหนู
อีกแป๊บเดียว
อันนี้ใช้อยู่ใช่ไหม
ใช้อยู่ใช้อยู่
แล้วเอเนี่ย แอดมินข้างหลังนี่กดจริง
ผมกดแล้ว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 
กดจริงอ่ะหาว่าหลอกอ่ะ
ได้
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
นี่ผมดึงจากข้างหลังมานะแอดมินกดเอง
จ่ายตังค์แล้วด้วย
เนื้อมันแบบ
จ่ายตังค์
จ่ายตังค์แล้วค่ะไม่ไป
เนื้อเป็นไงเนื้อเป็นไง
ใครที่ไม่เคย
เนื้อดีแล้วก็สมุนไพรแบบฉ่ำ
ใช้ลองนะคะคือใครที่ไม่เคยลองใช้อยากให้ลอง
สมุนไพรฉ่ำมาก
หอมมาก
จริงๆ
ใช่
เลยอ่ะ
นะคะ
ค่ะ
หอมมาก
อยากมีผิว กันนะคะสีผิวสม่ำเสมอต้องขัดสครับค่ะใช้แทนสบู่ได้เลยตัวนี้
2,000 อย่าง
นี่คือออร์แกนิกนะ
คุ้มค่า 200
โอ้โห หอมมากอันนี้กี่พันบ้าน
2,000อย่าง
2,000
ผมเชื่อว่าดีเพราะว่าพี่เจ้าโอ๋อะ
1,600 บ้าน
1,900ล้านแตกค่ะ
ยอดมันอาจจะดีเลย์นิดนึงแต่มาแรงมาก
เยอะมากครับยอดดีเลย
คนกดเยอะอันนี้คือคนกดเยอะมาก
ใช่ คนกดเยอะนะฮะ
ผมว่าคนรู้อยู่แล้วว่าของดี
หอมมะกรูดมาก
ใช่
คนรู้
และที่สำคัญถูกที่สุดที่นี่เลย
เออ ราคาดีสุด
ตอนนี
ค่ะราคาก็จริงมาก
้ เค
ราคามากเราได้สองกระปุก
ไม่เป็นไร
ยมีที่ไหนมาก่อนไหมราคานี้
1,700 บาท
ร้านใกล้แตกแล้ว
โอ้ย 1 ล้านแตกแน่นอนเลยผมว่าเนี่ย1
2,000 มี 2,000 มี
ล้านแตกตรงนี้แน่ๆมาแรงมาก
โอ้
จริง2กระปุก390ตอนนี้เหลือ2กระปุก
990,000แล้ว
990,000
ไปเท่า อีก6ไปเท่า
พี่จะโอล้านพี่จะโอล้าน
โอ้ย มาล้านแน่
พี่เจ้าโอพี่เจ้าโอ
ร้านเรียบร้อย
1 ล้าน
1 ล้านแรกมาแล้วครับ1 ล้านแรกโอ
โอ้โห้
ย
แต่พี่เจ้าโอ
มาเลย 1,900 บ้านโอ้ยมาแรงมากเลยอ่ะอันเนี้ย ไม่น่าจริง 2,000 บ้าน เฮ้ยกราฟแบบมาแรงม
ไม่มีผิดหวังนะ
ต้องเอาไปใช้แล้วอันนี้ต้องเอาไปใช้แล้วมันต้องดี
าก
หอมมะกรูดหอมมะกรูด
แน่ๆ
กราฟมาแรงมาก กราฟมาแรงจริงอ้าวโอเค
อันนี้
นะถือว่าหมดเวลานะอย่างนี้นะ
เราไลฟ์แค่20 นาที
คนมากๆขอบคุณ
1 ล้านบาท
1 ล้านแตก
คุณกันขอบคุณ ค่ะ
พี่
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆเลยขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีพี่เจ้าโอครับ
จ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
พอของดีเห็นป่ะไม่ต้องพูดอะไรเลย
พี่
จ้า
เราไลฟ์แค่20 นาทีล้านแตก
นั่งดีๆเลย
2,000 บาท
20 นาที
ใช่ล้านแตก
โอ้โห1 ล้านภายใน20
เป็นไร
นาทีขอบคุณพี่โอมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไร อะไรเลย
อันนี้สุดมาก
โอ้โหโคตรสุดอันนี้ทั้งวันนะ
อันนี้สุดมากอันนี้สุดมากสุดมาก20 นาที1 ล้าน
ทำไมไม่เชิญ ตัวจริงมา
1 ล้าน20 นาที
เดี๋ยวเขามา
อันนี้นะทุกคนของว้าวมาก
เอาเหรอ
วันนี้แค่2อันก็มันหยดแล้วว่ะ
โอ้ยนี้มา
มันหยดอุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่เบนซ์ต้องลอง
สีผมพี่
น้องสักคน
ทางของพี่ละ
เอามาเป็นพรีเซนเตอร์คนหนึ่ง
ทางของพี่ละ
ย้อมอยู่ย้อม
เอาผมมาเดี๋ยว
ใช้จริงไหมเนี่ย
เอาเข้ามาโชว์น้องผมมาโชว์
ใช้จริงใช้จริงใช่ค่ะ
ใช้นี่เหรอ
ไม่ต้องกัดสีผมเลย
อ่ะหนูผมดูโชว์หน่อย
ไม่ต้องกัดสีผมเลยค่ะ อันนี้
จริง
ใช่เหรอ
จริง
เอานี่หัวทองเดี๋ยวสองคนมาให้ดูสีหน่อยของจริง
มา
ใช้อันนี้ใช่ไหม
อันนี้ผู้หญิงไปผู้หญิงไป
เจ้าของแบรนด์ค่ะ
สวัสดีคร
อธิบายได้ใช่ไหมว่าดียังัไง
ับสวัสดีคร บ มาเลยโอเคเดี๋ยวให้ดู
โอเค
โอเค มาเลยจ้าโอ้ยมันต้องสลับฝั่งแฮะ ต้องสลับฝั่งนะ
โอเคค่ะจับเวลานะคะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะโอเค ลงๆหน่อย
โอเคค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้คือแอดมินเลย
สวัสดีครับ สวัสดีจ้าได้ยินเสียงไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้คือน้องๆแอดมินใช้จริงนะฮะ
ได้ยินค่ะพี่ได้ยินค่ะ
ใช้จริงค่ะใช้จริง
นี่มาแล้ว
จับเวลาค่ะ
เพิ่มเสียงก่อนเพิ่มเสียงก่อน จับเวลาเลยปะคะ
กลับเวลาเร็ว
มาทุกคนค่ะอันนี้คือสีย้อมโยโกะนะคะขายมาแล้ว 300,000 กล่องทุกคนเพิ่งเปิดตัวมา1 ปีนะคะตัวนี้มีทั้งหมด14 สีพี่ๆดูสีผมคนข้างหลังคือมันย้อมดีจริงไม่ต้องฟอกไม่ต้องกัดเลยนะคะสามารถย้อมได้เลยนะจ๊ะตัวนี้จากปกติ159 บาทวันนี้มาให้พี่กันแค่100เท่านั้นนะ
เฮ้ย
เฮ้ย เดี๋ยวสะบัดผมโชว์หนึ่งดอก
เหลือ 100 เดียวเหรอ
พี่กันลองแกะดูมันหลอดใหญ่มากๆเลยนะข้างในมีทั้งหมด4
สะบัดหน่อย
ชิ้นเลยนะคะจาก
เอาโทรศัพท์ให้